สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเวลาข่าววันนี้กับดิฉันศิริลักษณ์ ปลูกทรัพย์นะคะ โดยเราเริ่มต้นที่ข่าวท่าอากาศยานไทยแถลงสาเหตุที่ทางเลื่อนดูดขาผู้โดยสารที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ เอ โอ ที ได้มีการแถลงข่าวสรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีอุบัติเหตุบริเวณทางเลื่อนทางอาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคารสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเรืออากาศเอกธรรมวุฒินนทรี รองผู้อำนวยการใหญ่ สายงานมาตรฐานท่าอากาศยาน และการบินเปิดเผยว่า จากเหตุการณ์ที่ผู้โดยสารประสบอุบัติเหตุ เท้าติดทางเลื่อนบริเวณทางเดินของอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ทางท่าอากาศยานดอนเมืองได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยการตรวจสอบประวัติทางเลื่อนที่เกิดเหตุ และรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำซึ่งในระยะเวลารวมนับตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงปัจจุบัน ยี่สิบสอง วัน คณะกรรมการได้รับพยานวัตถุ สิบ รายการ พยานเอกสาร ยี่สิบสาม รายการ พยานบุคคล สามสิบสี่ ราย ซึ่งทั้ง สามสิบสี่ ราย ทั้งเชิญมาให้ถ้อยคำ สามสิบเก้า ครั้ง พยานผู้เห็นเหตุการณ์ที่ปรากฏใน ซี ซี ที วี หรือผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บถูกเชิญมาให้ถ้อยคำ ซึ่งพยานหลักฐานที่มีนัยสำคัญนำไปสู่การไขข้อสงสัย และสามารถสรุปสาเหตุที่ปรากฏเป็นข้อเท็จจริง โดยพิจารณาจากภาพเคลื่อนไหวกล้อง ซี ซี ที วี จำนวน สี่ กล้อง คณะกรรมการพิจารณาหลักฐานทั้งหมดและสมมุติฐานเกิดเหตุเป็นสองแนวทาง แนวทางแรก ทางเลื่อนได้ดูดขาลงไป สมมุติฐานนี้ได้ตรวจสอบจากซี่หวีพบว่า เกิดเป็นช่องว่างขนาด สี่ เซนติเมตร จึงทำให้เกิดการเข้าใจว่าจะทำให้เกิดแรงดูดเกิดขึ้น ซึ่งหากมีแรงดูดเกิดขึ้นจริง ต้องเป็นทางดูดขนาดใหญ่ จนสามารถดูดวัตถุที่มีขนาดใหญ่ลงไปได้ แต่อุปกรณ์ดังกล่าวยังอยู่ในสภาพปกติ ชานพักทุกตัวยังแข็งแรง และอวัยวะเท้าผู้โดยสารอยู่ในสภาพไม่บุบสลาย ซึ่งหากมีแรงดูดจริง ต้องมีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรองเท้าและเท้าของผู้บาดเจ็บ ทางคณะกรรมการจึงพิจารณาแล้วเห็นแนวทางที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้ สมมุติฐานที่สองคือแผ่นทางเลื่อนมีช่องเปิดทำให้ขาผู้โดยสารตกลงไป จากการตรวจสอบพบว่าหลังเกิดเหตุได้มีการขยับทางเลื่อนเพื่อตรวจสอบทำให้ทราบว่ามีการหลุดของแผ่นพื้นทางเลื่อน ชิ้นที่เกิดเหตุออกมาจากเฟรม และยังพบว่าน็อตยึดทางเลื่อนหลุดออกจากแผ่นพื้น ทำให้เชื่อได้ว่าจะเป็นแผ่นทางเลื่อนที่เกิดเหตุหลุดก่อนที่ผู้โดยสารจะเดินเข้าทางเลื่อน จากการคำนวณของคณะกรรมการที่ตรวจสอบยังพบว่าแผ่นทางเลื่อนหลุดออกก่อนที่ผู้โดยสารรายนี้จะเดินทางไปถึง ซึ่งระยะห่างอยู่ประมาณ สิบ แผ่น หากคำนวณตามเวลาของวงจรปิด ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ วินาทีก่อนที่ผู้โดยสารจะเดินไปทัน ดังนั้นจึงมีความเห็นว่ามีช่องเปิดขึ้นจริง จะมีความเป็นไปได้ตามสมมุติฐาน สำหรับข้อกำหนดเรื่องการตรวจสอบทางเลื่อนภายในท่าอากาศยาน คณะตรวจสอบข้อเท็จจริงไปตรวจสอบพบว่า มีข้อบกพร่องในการตรวจสอบ เนื่องจากไม่ได้มีการดำเนินการตามข้อกำหนด โดยไม่ได้มีการตรวจสอบเป็นรายวัน อย่างที่เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ และผู้ที่เซ็นรับรองในการตรวจสอบก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการรับรองจริง ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่าอากาศยานดอนเมือง หาข้อตกลงในการฟื้นฟูความมั่นใจในการใช้อุปกรณ์แก่ผู้โดยสาร โดยจ้างหน่วยงานซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านลิฟต์และบันไดเลื่อนมาดำเนินการตรวจสอบปรับปรุง เพิ่มความปลอดภัยด้านมาตรฐาน เช่น การติดตั้งตัวตรวจจับกรณีแผ่นทางเลื่อนชำรุด และการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจจับในกรณีที่ทางเลื่อนมีปัญหา สำหรับการเยียวยา คณะผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมือง ได้มีการเข้าเยี่ยมและติดตามกระบวนการรักษาของผู้บาดเจ็บอย่างใกล้ชิด พบว่าปัจจุบันผู้บาดเจ็บมีภาวะทางร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้น พ้นขีดอันตรายแล้ว อยู่ในกระบวนการการทำกายภาพบำบัด เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติที่สุด ทางท่าอากาศยานดอนเมือง พร้อมที่จะรับผิดชอบดูแลค่ารักษาพยาบาล ตลอดจนถึงเรื่องของค่าชดเชยเยียวยาอย่างถึงที่สุด
ก็ในส่วนของความเป็นมานะครับทางผู้สื่อข่าวทุกท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับได้เกิดอุบัติเหตุนะครับผู้โดยสารขาติดบนทางเลื่อนนะครับบริเวณเซาท์คอริดอร์ระหว่างเพียร์สี่และเพียร์ห้าของอาคารผู้โดยสารในประเทศท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเป็นเหตุให้ท่านผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส นะฮะซึ่งทางทอทนะครับเราก็ได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะ ตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเพื่อให้แน่ใจว่า นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็กำหนดแนวทางการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้อีกนะครับซึ่งทางทอทนะครับก็ได้ลงนามนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้น ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากกรรมการภายนอกนะครับซึ่งก็มีผู้แทนของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยผู้แทนจากสภาวิศวกรนะครับผู้แทนจากกระทรวงคมนาคมนะครับแล้วก็มีผู้สังเกตการณ์ซึ่งก็มีทั้งผู้สังเกตการณ์จากทางฝ่ายผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ผู้สังเกตการณ์จากฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาร่วมการพิจารณา โดยมีท่านธรรมวุฒินนทรีย์นะครับท่านเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานมาตรฐานท่าอากาศยานและการบินนะครับของทอทเป็นประธานนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับการพิจารณาของทางคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ได้พิจารณาแล้วนะครับตามกรอบเวลาที่ได้กำหนดไว้นะครับซึ่งในวันนี้ก็ขออนุญาตใช้เวลานะครับให้ทางท่านธรรมวุฒินนทรีย์นะครับท่านได้ อธิบายให้ฟังนะครับเกี่ยวกับผลของการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับและ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้นำเสนอมานะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า เหตุที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากความบกพร่องของตัวระบบเองนะครับซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญมาจากกระบวนการขั้นตอนในการตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ทางเลื่อนเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐาน นะครับซึ่งในการดำเนินการในขั้นต่อไปเนี่ยนะครับทอทก็จะต้องดำเนินการทั้งกับผู้รับจ้างนะครับที่เป็นผู้ดำเนินการในส่วนของการตรวจสอบและบำรุงรักษา รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของทอทเองที่มีส่วนในการควบคุมและกำกับสัญญา เนื่องจากว่าการดำเนินการนี้นะครับเรามีทั้งกรรมการตรวจการจ้าง มีทั้งฝ่ายบริหารที่กำกับควบคุมดูแลสัญญาอยู่ฉะนั้นทอทก็จะต้องดำเนินการเพื่อให้ผู้ใช้นะครับแล้วก็ผู้โดยสารทุกท่านเนี่ยเกิดความ เชื่อใจและมั่นใจทอทอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของทางผู้บาดเจ็บนะครับก็จะขออนุญาตกราบเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่าในปัจจุบันนะครับทางท่านผู้บาดเจ็บก็มี
มันได้ยินอยู่ใช่ไหม
ภาวะทางทางร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้นนะครับท่านพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้อยู่ในกระบวนการของการทำกายภาพบำบัดนะครับเพื่อให้ท่านสามารถกลับมาชีวิตใช้ชีวิตได้
ไม่ไม่ได้ยิน
ใกล้เคียงกับปกติที่สุด นะฮะซึ่งทอทก็เข้าไปดำเนินการทั้งในส่วนของการดูแลค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด และค่าเยียวยาต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งทอทเองก็ได้เข้าไปประสานนะครับแล้วก็เข้าไป เยี่ยมเยียนท่านตลอดนะครับเพื่อให้ท่านมั่นใจในกระบวนการที่จะดูแลนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็รับผิดชอบนะครับต่อกระบวนการในการที่จะดำเนินการต่อไปหน่วยงานในฐานะเจ้าของพื้นที่และ Third Party ก็คือหน่วยงานที่เป็น หน่วยงานกลางได้รับความเชื่อถือด้านวิศวกรรมซึ่งในกรณีนี้ก็เป็นสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานและกระทรวงคมนาคม นะฮะซึ่งเราก็มั่นใจว่าองค์ประกอบนี้เป็นองค์ประกอบที่เป็นกลางและทำให้สาธารณชนมั่นใจได้ว่าผลการตรวจสอบเนี่ยออกมาเป็นกลางที่สุดครับ
เอ่อขออนุญาตถามอีกก็คือในกรณีนี้คือ เอ โอ ที เป็นผู้เสียหายด้วยหรือไม่คะเพราะว่า เอ่อกลายเป็นว่าผู้ที่ทำสัญญาจ้างอ่ะเขาทำผิดในการตรวจสอบอะค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนครับว่า เอ โอ ที ก็เสียหายในแง่มุมของการเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อองค์กรอันนี้แน่นอนนะครับแล้วเราก็มองว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่ นะฮะเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจในองค์กรของเรานะครับฉะนั้นตรงนี้นี่คือสิ่งที่เราทำให้เห็นว่าทำไมเราจึงต้องมีการตั้งคณะกรรมการที่ชัดเจนเป็นกลางและเชื่อถือได้และนำเสนอผลการทดสอบอย่างเป็นกลางและอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อให้ประชาชนและผู้ใช้งานท่าอากาศยานเนี่ยเกิดความมั่นใจในการใช้งานของเราอีกครั้งหนึ่งครับ